สวัสดีครับ เจอกับบ่าวไทกะเลิง Channel ทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ช่องบ่าวไทกะเลิง Channel นะครับนะ จะเขาเรียกว่ามาเล่า ประวัตินะครับบิ๊กกุ้งนะครับ พลโทบุญสินพาดกลางนะครับ แม่ทัพภาคที่ 2 ที่จะ เกษียณอายุราชการนะครับนะในวันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประวัติคร่าวๆนะครับของบิ๊กกุ้งนะครับ ก็คือ ชื่อเล่นของแกก็คือ บิ๊กกุ้งนะครับพลโทบุญสินพาดกลางนะครับเกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2508 นะครับนะ ตำแหน่งปัจจุบันก็คือแม่ทัพภาคที่ 2 นะครับนะ ผู้ปกป้องชายแดนไทยกัมพูชานะครับนะ เป็นขวัญใจของ พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ และพี่น้องทหารหาญนะครับเนาะ ก็คือเส้นทางชีวิตและการศึกษานะครับ โรงเรียนประถมป .1 ถึงป .6 เรียนที่โรงเรียนบ้านดุงนะครับ และมัธยมนะครับก็เรียนที่โรงเรียนบ้านดุงวิทยา รุ่นที่ 10 นะครับจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อ วิทยาลัยนะครับนะเป็น เทคนิคนะครับอุดรธานีนะครับนะ ในสาขาช่างเนาะช่างยนต์นะครับนะเส้นทางทหารทีนี้ จากนั้นก็คือได้เข้าสู่ โรงเรียน เตรียมทหารนะครับนะรุ่นที่ 26 นะครับและ ก่อนจะศึกษาต่อในโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับนะรุ่นที่ 37 นะครับ หลังจากเมื่อจบ จากเขาเรียกว่า โรงเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่ 37 แล้วท่านก็เตรียมความพร้อมเข้าสู่ตำแหน่งระดับเขาเรียกว่า ศึกษาในหลักสูตรนะศึกษาในหลักสูตรนายทหารเสนาธิการนะครับนะ รุ่นที่ 77 นะครับนะ รุ่นที่ 77 นะครับเส้นทางการ รับราชการนะของบิ๊กกุ้งนะครับนะท่านเติบโตมาจากเขาเรียกว่ารับราชการครั้งแรกก็คืออยู่ที่ กองทัพภาคที่ 2 เลยนะครับคือโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าตำแหน่งแรกนะครับตั้งแต่เขาเรียกว่าผบ.หมวดเลยนะผบ.หมวดมาเป็นผบ.ร้อยผบ.พันจนถึงระดับ กรมนะครับกรมทหารเลยนะครับเนาะ บทบาทเด่นๆของท่านนะครับก็คือเขาเรียกว่าการสื่อสารการสั่งการนะครับนะจึงทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจนะครับ ให้ดำรงตำแหน่ง แม่ทัพภาคที่ 2 นะครับนะ คนปัจจุบันคนที่ 44 นะครับนะ ต่อจากพลตรีนะครับ อดุล บุญธรรมเจริญนะครับนะ โดยเริ่มปฏิบัติหน้าที่แม่ทัพภาคที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 และจะเกษียณชีวิตหรืออายุราชการ จะเกษียณอายุราชการนะครับนะ 30 ตุลาคม 2568 นะ ฉายาของท่านก็คือหลายๆ ท่านก็น่าจะได้ยินเนาะ ฉายาก็คือแม่ทัพมนต์แคน เพราะหน้าตาละม้ายคล้ายกับนักร้องดังก็คืออ้ายมนต์แคน แก่นคูนของเรานั่นเองนะครับ ครับ ทีนี้ย้อนนิดหนึ่งว่าถ้าท่านเกษียณแล้ว มีการแต่งตั้งมาแล้วนะครับ พบว่าใครจะเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 ต่อจากท่าน สรุปมาก็คือเป็นบิ๊กเติ่งหรือพลตรีวีรยุทธ์ รักษาสินนะครับนะ อันนี้รองแม่ทัพภาคที่ 2 นะครับ คนปัจจุบันเนี่ยแหละจะได้ขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 นะ อันนี้ก็ชัดเจนมากเลยนะครับ ชัดเจนมากนะครับ ก็วันนี้มาเล่าประวัติคร่าวๆ หรือย้อนกลับไปตั้งแต่ครอบครัวเลยนะ ท่านก็มีพี่น้อง 7-8 คนนะครับ ท่านเป็นคนที่ 5 นะครับนะ แล้วก็มีคุณพ่อเป็นตำรวจชั้นประทวนยศ 10 ตำรวจเอกนะครับ 10 ตำรวจเอก จนเกษียณชีวิตอายุราชการเลยเนาะ ของท่านเลยนะ จริงๆ ท่านเป็นคนเป็นบ้านเกิด ท่านเกิดอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะ หนองคายนะ จากประวัติที่ไปหามานะคะ ท่านก็บอกว่าไปสอบครั้งแรกก็โรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย คือนั่งจากรถไฟจากหนองคายไปลงที่เลย แกบอกว่าไปลงเสร็จแล้วก็แถวแถวโรงเรียนสอบโรงเรียนเตรียมทหารนะ ท่านบอกว่าพ่อกับแม่บอกว่าลงเสร็จแล้วก็ให้เดินไปเลย ตรงไปเลยครับ ไม่ต้องขึ้นรถเมล์ จริงๆ ท่านก็ชอบตำรวจอยู่นะ แต่สาเหตุที่ไม่ได้ไปสอบตำรวจ เพราะท่านไม่รู้ว่าโรงเรียนนายร้อยสามพรานที่นครปฐมไปทางไหนไง ท่านบอกว่าท่านก็เล่าแบบขำๆ นะ <laughs> เล่าแบบขำๆ ก็เลยมาทหารดีกว่า บวกกับพระธุดงค์นะ เคยดูดวงท่านว่า อีไอเด็กคนเนี้ย เกิดมาก็ใส่ชุดทหารมาแล้วเนาะ ประวัติคร่าวๆ นะครับ วันนี้ที่มาทำคลิปนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นอะไร บุคคลดีเด่นแห่งชาติเลยนะครับนะ ในยุคที่เกิดข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา ท่านก็เป็นที่หลักปักฐานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนนะครับนะ แล้วก็เป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากเลยนะครับนะ วันนี้ก็เลยมาเล่าประวัติคร่าวๆ พอสังเขปนะครับ ยังไงก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบ่าวไทกะเลิง Channel นานๆ จะได้ทำคลิปยาวแล้วครับลงช่อง ส่วนใหญ่ก็จะทำคลิปเรียวนะ บ่าวไทกะเลิงก็เช่นกันนะ เป็นกำลังใจให้กับพลโทบุญสิน พาดกลางนะครับ แล้วก็ อนาคตอันใกล้นี้นะครับ แม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่ค่ะ บิ๊กตึง บิ๊กตึงนะครับ บิ๊กตึงของเรานะครับ บอกได้เลยว่าท่านนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เขาเรียกผ่านสมรภูมิรบมาแล้ว ปราสาทตาควาย ปราสาทเขาพระวิหารนะครับ โอ้ สามปราสาทเลย และเป็นคนอีสาน คนอีสานใต้ด้วยนะครับ บอกเลยท่านนี้ก็สุดยอด นิ่งสุขุมนะครับ เชิดนิ่มๆ นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องทางบ่าวกะเลิง Channel นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ในอนาคตนะครับ ช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับผม